ถ้าสมมติว่าเจอชาวต่างชาติ แล้วพูดภาษาอังกฤษไม่เป็นทำไงดีครับ สวัสดีครับ ผมอเนกครับ กับช่อง AndyFreedom นะครับผมในการรับลูกค้านะครับผม 1 วันนะครับ เราก็จะเจอชาวต่างชาตินะครับ 1 วันนะครับก็จะประมาณ 60-80% เลยนะครับผมนะครับชาวต่างชาตินะครับผมก็ไม่ว่าจะเป็น ฝรั่งนะ 1 วันนะครับ เจอชาวต่างชาตินะครับ ในการเรียก Grab นะครับผมเยอะมากใช่ไหมแล้วก็ บางคนนะครับอาจจะกลัวในการสื่อสารหรือการสอบถามนะครับผมอาจจะมีปัญหา ในภายภาคหน้าได้อย่างการส่งไม่ถูกที่หรือว่าการสื่อสารเขาต้องการอะไรอะไรอย่างนี้นะครับ บางครั้งก็ต้อง มีการพูดคุยกันบ้างถูกไหมครับ สำหรับผมเองนะครับ ผมไม่ได้เรียนจบภาษาอังกฤษหรือว่าจบสูงเลยนะครับผมจบแค่ม.6 ธรรมดานะครับ ภาษาอังกฤษก็ไม่ได้เก่งอะไรนะครับแต่ที่ผมสามารถ พูดภาษาอังกฤษได้นะครับผมขับมาเรื่อยๆนะครับ แล้วทีนี้ ก็ศึกษานะครับจากตรงไหนรู้ไหมจาก Google Translate นั่นเองนะครับ ก็คือเป็นแอปพลิเคชันนะครับที่ฟรีนะครับ มีได้ในโทรศัพท์ทั้ง Android ทั้ง iOS เลยนะครับ ชาวต่างชาติเนี่ยส่วนใหญ่นะชาวต่างชาติส่วนใหญ่ก็จะใช้ภาษาอังกฤษได้แบบ 80-90% เลยครับผมเพราะพอเป็นภาษากลางถูกไหม ทีนี้นะครับผมก็ใช้ตัวนั้นนะครับ แรกๆผมก็ไม่รู้ว่าเอ้ยมันต้องถามอะไรนะครับ อย่างผมพูดไปคำว่า คุณจะไปไหน อย่างนี้นะครับเดี๋ยวมันก็จะแปล มา
Where are you going?
เห็นไหมครับ นะมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ในการที่จะแปลภาษามานะครับ แต่ทีนี้พอใช้ไปบ่อยๆเนี่ยนะครับ ผมก็จะแนะนำว่าพอเราก็พยายามจำศัพท์ทีละนิดทีละหน่อยอย่างนี้ถูกไหมครับ ปัญหาที่ผมเจอนะครับผมส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนจีนเขาจะไม่ค่อยใช้ภาษาอังกฤษกันนะครับ บางคนนะคนจีนคนไหนพูดภาษาอังกฤษได้ก็โอเคไปใช่ไหมแต่ว่าที่ผมเจอเนี่ยก็คือจะแบบ จะพูดไม่ได้นะครับเราก็เลือกนะครับผมไปที่ภาษาจีน แล้วเราก็พูดไปเลยครับว่า คุณจะไปไหน เนี่ยครับ
你要去哪里？
มันก็จะแปลออกมาเห็นไหมมันก็จะแปลออกมาให้ถูกไหมฮะง่ายใช่ไหมผมใช้มานานแล้วนะครับ แล้วก็ผมก็พยายามมาจำเอาสมมุติว่า เราเจอชาวต่างชาตินะ อันนี้ผมแบบเอาเป็นง่ายๆนะ สมมติว่าเราเจอ Hello
Hello, how are you?
ฮะ I'm fine. Is where you go? Sorry.
Going to McDonald's Pata Pink House.
Okay, let's go.
Let's go. <laughs> Awesome.
Thank you, thank you.
Thank you so much. I hope you have a great day.
Thank you so much. You too, you too.
Thank you so much. Thank you.
<laughs> Okay. Slowly.
Thank you.
Yes, welcome. อันนี้นะครับก็เป็นแบบกล่าวทักทายเขาก็จะแบบสบายดีไหมอะไรอย่างนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างแล้วครับผมก็เมื่อกี้ก็ขออนุญาตลูกค้าแล้วนะครับ เขาก็อนุญาตให้เอาคลิปลงได้นะ พอถึงที่นะครับเขาก็บอก thank you ขอบคุณแค่นั้นเองครับ ขอบคุณ ประมาณนี้ครับนะแล้วก็ต้องการจะสื่อสารหรือเขาต้องการถามอะไรนะครับผมก็แนะนำให้เปิด Google Translate นะ ตัวนี้เลยตัวแปลภาษานะครับ แล้วก็เขาจะพูดภาษาเขา อะไรอย่างนี้ ใช่ไหมครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาษาอังกฤษแหละครับผม ภาษาจีนก็เปิดในโหมดภาษาจีนเอานะ โอเคไหมนะครับ นี่เป็น ความรู้เล็กน้อยนะครับผมสำหรับการแนะนำสำหรับคนที่เพิ่งมาขับ หรือว่าคนอาจที่จะ ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษเท่าไหร่นะครับผม อะไรประมาณนี้นะ อันนี้คือแนะนำในการใช้แอปพลิเคชันหรือเทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์นะครับผม แล้วทีนี้นะครับผมแนะนำนะ เวลาใช้แล้วนะครับ ก็พยายามศึกษาหรือจำ คำศัพท์ไปด้วยในตัว เพราะว่าอันนี้ผมต้องบอกเลยว่าอันนี้ ก็ไม่ปิดบังนะ ผมขับมาแบบ 4 ปีแล้วนะครับ 4 ปีนะ แบบค่อยๆจำเรื่อยๆนะครับผม อย่างที่ทุกคนเห็นในคลิปที่ผมแบบ ก่อนหน้านี้อ่ะอย่างเป็นคลิปแบบขับรถ 8 ชั่วโมงได้เงินกี่บาทอ่ะผมก็จะมีแบบพูดภาษาอังกฤษด้วยอย่างคลิปอื่นๆนะครับ ผมก็จะมีนั่นคือประสบการณ์ที่ผมได้สะสมมาแบบว่า เปิด Google Translate แล้วจำเอาอันไหนเราจำได้ก็ไม่ต้องเปิดแล้วก็พูดกับเขาได้เลย เพราะว่าชาวต่างชาตินะครับ ไม่ต้องไปกลัวเขานะครับ เพราะว่า เราพูดให้เขาเข้าใจเขาจะจับใจความรับฟังเรานะครับผมไม่ต้องกลัวว่าเขาจะหัวเราะเยาะอะไรนะครับ ภาษาอังกฤษไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะ โอเคใช่ไหม นะครับ นี่ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่มาฝากกันนะครับผมสำหรับคนขับ ใหม่ หรือคนที่ขับมานานแล้ว และอยากเรียนรู้ภาษาอังกฤษไปนิดๆหน่อยๆนะ นี่คือคำแนะนำผมก็คือใช้ตัว แอปแปลภาษาตัวนี้ได้เลยนะครับ ก็คือมีทุกเครื่องอะไรนะ ฟรีครับใช้ได้นะ แต่ถ้าบางครั้งก็ระวังนิดนึงครับ มันอาจจะแบบ เราพูดแบบ สวัสดีกลายเป็นบอกก็เออฉันสบายดีแบบอะไรอย่างเงี้ยคือแบบผิดมั่วไปหมดอ่ะ <laughs> เออนี่ที่ผมเจอนะเออเล่าสู่กันฟังไป ถ้าใครอยากรู้สงสัยหรือเทคนิค ในการพูดหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะครับผม โอเคครับผม แล้วพบกันใหม่นะครับผมในคลิปหน้านะครับ ผมอเนกครับกับ AndyFreedom ครับ สวัสดีครับ โอ้โทษทีครับ อย่าลืม กดนะครับกดแชร์ ถูกใจนะครับ ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์กดติดตามนะครับผมให้ผมด้วยนะครับผมจะได้มี กำลังใจนะ ในการทำเนื้อหาต่อไปได้นะถ้าไม่มีทุกคนนะครับที่ดูคลิปอยู่นี้ผมก็คงมาไม่ได้ถึงจุดนี้นะ ไงก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามนะครับผม รักทุกคนครับ สวัสดีครับ